เรื่องพุทธศาสนากับความเป็นมาของชนชาติไทย ตอนที่เจ็ด โดยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ
คนหนึ่งชื่อจิตตะคือหบดีบรรลุธรรมระดับอนาคามี เป็นโยมนี่บรรลุธรรมได้ได้อนาคามี บ่แม่นบวชเรื่องๆจังได้เด้ บ่แม่นบวชเรื่องๆแล้วหัวใจก็ถอดโกดเปลี่ยนหน่วยใหม่ก็หน่วยเก่าหั่นแหละกับนุ่งกางเกงนั่นน่ะ ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมก็ยังกิเลสคือเก่า เพราะนั้นอนาคามีคนนี้เป็นโยมนะ จิตตะคือหบดีรวยด้วยสร้างวัดอัมพากตะวันมัชฌิกาสน เลี้ยงพระ ทุกวันหลังวันพระ มีเท่าไหร่นิมนต์ไปฉันที่บ้านแล้วมาส่งท่านจะถามปัญหาถ้าพระตอบไม่ได้ท่านจะตอบแสดงธรรมให้ฟังพระพุทธเจ้ายกย่องเป็นอุบาสกที่แสดงธรรมเป็นเลิศพระบางองค์บรรลุธรรมเพราะได้ฟังธรรมจากอุบาสกคนนี้ วันหนึ่ง ท่านเลี้ยงพระเสร็จพระผู้หลักผู้ใหญ่ พระผู้น้อยเสร็จแล้วก็กลับวัดท่านก็สะพายบริขารไปถวายพระ ตามหลังไปวันนั้นมันเกิดความร้อนมาก พระผู้เฒ่าเดินยุบอยู่ยุบยัง ก็เลยจมโอ้ยว่าซั่น คือจังหนังนี่สิใหม่สิเปื่อยจะเป็นห้อนเด้ว่าซั่น พระองค์หนึ่งเดินตามหลังบวชใหม่พรรษาเดียว พนมมือขึ้นข้างหลังท่านผู้เจริญครับ จะเป็นการดีไหมครับ ถ้ามหาเมฆก้อนใหญ่ไหลมาบดบังดวงอาทิตย์ให้ครึ้ม ดีสิว่าซั่นมันห้อนปานนี้เว้ยจะเป็นดีว่าซั่น ว่าแล้วท่านจัดการเลย ท่านบันดาลอิทธาภิสังขารด้วยกำลังฤทธิ์อภิญญาของท่านปึ๊กเมฆก้อนใหญ่ไหลมาบดบังครึ้ม ท่านผู้เจริญครับจะเป็นการดีไหมครับถ้ามีลมอ่อนๆพัดมาจะดีไหมครับแห้งดีว่าซั่น ท่านนี่ก็ใส่อีกลมเย็นพัดมาดีไหมครับถ้าหากจะมีฝนเม็ดใหญ่ๆตกห่างๆปกเป๊กปกเป๊ก drop by drop เขาเขียนแปลในพระไตรปิฎกภาษาอังกฤษ drop by drop เทียละเม็ดละเม็ดละเม็ดดีไหม โอ้ยนั่นแหละแห้งสิดีคักว่าซั่น ฝนก็มาอีกปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊ก จิตตาคือหบดีผู้เป็นอนาคามีเดินตามหลังเนี่ย ขนลุกว้าวมันเป็นธรรมดาเฮ้ย เวลาไปส่งพระเถระเสร็จ กลับรีบกลับมาหาเลยมาหาพระองค์นี้มากราบท่านท่านอยู่กุฏิหลังน้อยๆท่านผู้เจริญท่านบวชมานานหรือยัง อาตมาภาพบวชมาพรรษาเดียว ท่านชื่ออะไรชื่อมหกะ โอ้น่าอัศจรรย์อิทธาภิสังขารที่ท่านได้กระทำบรรลือสีหนาฏกับผมได้บูชาแล้วได้สักการะแล้วน่าอัศจรรย์เลื่อมใสยิ่งนักผมอยากจะเห็นอีกท่านอนุเคราะห์ผมได้ไหม ท่านก็ท่านเห็นว่าคนนี้อนาคามีแล้วไม่ใช่คนธรรมดา น่าจะน่าจะแสดงให้เห็นได้ ถ้าคนธรรมดาท่านไม่ให้แสดง ได้อาตมาอนุเคราะห์ได้เอาหญ้าแห้งมาดู ก็เอาหญ้าแห้งมามาปูมาปูที่ระเบียงกุฏิ หลังจากนั้นก็เอาผ้าขาวของโยมเนี่ยปูทับ ปูทับเสร็จพระภิกษุหนุ่มองค์นี้ก็เข้าไปในกุฏิกระท่อมหลังนั้นแล้วก็ปิดประตู ลั่นด่านท่านก็นั่งสมาธิเพ่งเตโชกสิณไฟแรบออกมาตามช่องเล็กช่องน้อย ไม่หญ้าในลุกโพลง แต่ไม่ไหม้ผ้าขาว จิตตคหบดีนี่กระโดดลงไปกุฏิข้างล่างตัวสั่นอยู่ข้างล่างขนลุกขนพองอัศจรรย์ ก็เลยตะโกนถามออกมาว่าพอแล้วบอเอาอีกบอไปแต่โอ้ยพอแล้วพอแล้วไอ้ท่านย่านไฟไหม้กุฏิ ท่านก็หยุดพอหยุดแล้วไฟก็ดับ ผ้าขาวก็ยังอย่างเก่าไม่เปื้อนไม่ถูกฉาบทาด้วยควันไม่รมด้วยควันไม่ไหม้ อัศจรรย์ก็มากราบท่านผู้เจริญกับผมได้บูชาแล้วได้สักการะแล้วซึ่งอิทธาภิสังขารน่าอัศจรรย์จริงแต่ผมมีความเลื่อมใสยิ่งนักอัมพากตะวันมัชฌิกาสนนี้ผมสร้างมาด้วยทรัพย์ของผมเป็นที่รื่นรมยิ่งนักขอถวายแก่พระผู้เป็นเจ้าจงรับจงอภิรมที่นี่จงอยู่ที่นี่สำราญที่นี่ปัจจัยสีอันใดอันจำเป็นแก่สมณะกับผมขอปวารณาท่านจงบอกมาเถิดผมจะอนุเคราะห์ขอท่านจงรับเถิดท่านก็รับ ชอบแล้วอุบาสกแล้วก็ให้พร ในคืนนั้น มหากะภิกขุได้ดำริว่าการกระทำของเราในวันนี้จะบดบังพระรัตนตรัยเสียแล้วเป็นการกระทำที่ไม่ดีเลยแม้แต่อนาคามีบุคคลยังมาติดเรา เมื่อติดตัวบุคคลแล้วไม่นานนักบุคคลก็จะตายเขาไม่เลยไปถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์การกระทำของเรานี้บดบังพระรัตนตรัยแล้วเพื่อเป็นการให้มันดีมันงาม ในคืนนั้นท่านเก็บบาตร เก็บบริขาร หายไปกับความมืดจากอัมพากตะวันมัชฌิกาสนไม่กลับมาสู่อัมพากตะวันและไม่ปรากฏโฉมหน้าของท่านในพระไตรปิฎกหน้าใดอีกเลย นั้นเป็นความรับผิดชอบต่อศาสนา แต่พวกเราปัจจุบันนี้คืออะไรสะยังคาเหวะโกสิเตปริจชิตวาสัทธัมมังอัญญมันยังหิพันทะเลคนทั้งหลายตกอยู่ในภาวะแห่งสงครามโฆษณา ในที่สุดเมื่อโฆษณาผู้ใดถูกใจเขาจะสลัดทิ้งพระสัทธรรมวิ่งไปถือเอาตามใจที่ตนชอบหลังจากนั้นอัญญมันยังหิพันทะเลเขาจะไปถือเอา ตามสิ่งที่เขาจะถือเอาได้คำว่าพันทะเลพันธะคือสิ่งที่ห่อได้ถือได้เดี๋ยวนี้คือที่ไหนมีเหรียญที่ไหนมีตะกรุดที่ไหนรดน้ำมนต์พ่นน้ำมันสกกะหม่อมเสกบาล ตรงนั้นแหละอัญญมันยังหิพันทะเลเขาจะไปถือเอาเพราะมันถือเอาได้ สิ่งเหล่านี้ก็เลยจะมาบดบังพระพุทธเจ้าบดบังพระธรรมบดบังพระสงฆ์อีกตัวอย่างหนึ่งนิดเดียว ราชคหเศรษฐี คนใช้ไปอาบน้ำ ที่แม่น้ำอจิรวดี ไปพบปุ่มไม้กฤษณาไม้จันทร์ซึ่งมีราคาแพงมากหอมกลุ่นท่านซื้อซื้อแล้วกึ่งเป็นบาท กึ่งเป็นบาท เป็นบาตรไม้ที่หอมแล้วก็เอาใส่ไม้ไผ่นี่มัดเสียบต่อกันเจ็ดระดับเอาไว้บนยอดปราสาทข้าพเจ้าขอถวายให้พระอรหันต์ในทิศทั้งสี่ขอให้มารับเอาบาตรไม้แก่นจันทร์อันดีงามอันล้ำค่านี้ เป็นยังไงพวกนักบวชนอกศาสนาพยายามที่สุดไปจีบส่งหน้าม้าไป ให้ถวายไม่ยอมถวายบอกอยากได้เหาะไปเอา บางคนนึกกับวางเล่เพทุบายว่าจะเหาะขึ้นไปเอาแต่ให้ลูกศิษย์ไปปั้มเอาไว้ เฮ็ดกะตีเหาะมึงดึงขากูไว้เด้อกูเหาะบ่ได้ดอกว่าฉัน ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปปั้มยาอย่าจักจักกูกูสิเหาะขึ้นไปเอาคนวะ ทีนี้เศรษฐีก็มาดูโอ้ยหันละปล่อยเราเหาะขึ้นมาเอาหันว่าฉันจะไปกุมแล้วไว้ว่าฉันก็ส่งหน้าม้าขึ้นไปบอกอาจารย์ของฉันเนี่ยเหาะได้แต่ว่าอยากให้ท่านแสดงเพราะสิ่งเหล่านี้เลย ปรากฏว่าเขาทำเล่เพตุบายทุกอย่างไม่ได้ ทีนี้พระในศาสนาพุทธพระโมคคัลลานะ องค์หนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์ที่เก่งทางฤทธิ์มากต่อมาอีกก็มีอีกองค์หนึ่ง ท่านปินโทระภารทวาชะลูกศิษย์พระโมคคัลลานะก็มีฤทธิ์มีเดชเหมือนอาจารย์ มาบิณฑบาตถึงตรงนั้นใกล้ๆเมืองราชคฤห์มันมีแผ่นดินเป็นลาน เป็นหินเป็นดานหินเอาบาตรวางไว้ก็ครองผ้า ท่านโมคคัลลานะมองไปเห็นก่อนท่านก็เลยสับประยอกหยอกเล่น บอกว่า ท่านปินโทระโน่นบาตรของท่านเห็นไหม ยนยอดยอดปราสาทโน่นเขาถวายท่าน ท่านปินโทระท่านก็รู้ด้วยฤทธิ์เป็นของท่านอาจารย์นั่นแหละครับของท่านอาจารย์นิมนต์เถิด ท่านโมคคัลลานะบอกเป็นของเธอนั่นแหละปินโทระ ของท่านนั่นแหละ ผมไม่เอาดอกบาทดินผมเนี่ยก็เที่ยวบิณฑบาตได้ฉันอยู่ถ้างั้นผมเอานะ ก็นิมนต์เถิดของท่านแต่จะเอาไปทำไมอ่ะ เพื่อประกาศเกียรติคุณของศาสนาพุทธศาสนาให้เขารู้ ว่าคุณสมบัติคุณวิเศษในศาสนานี้มันมีของจริง ก็ตามใจ ว่าแล้วท่านก็บันดาลอิทธาภิสังขาร น้อมจิตสุเจโตวสี โดยมีจตุตถฌานเป็นภาคพื้นสู่ละหุตสัญญาเบาวิว ห่อขึ้นไปในอากาศเอาตีนคีบ แผ่นหินดานแผ่นนั้นก็เบาเหมือนสำลีห่อ รอบเมืองราชคฤห์ผู้คนทั้งหลายแตกตื่นโกลาหลวิ่งมองทางย่านหินลุดใส่หัวน้ำกับพองนั่น ในที่สุดท่านมาสลัดหินลงกับพื้น เสร็จแล้วท่านก็บินไปที่บ้านเศรษฐีเศรษฐีประคองอัญชลีพร้อมทั้งบุตรทั้งภรรยาขอนิมนต์ท่านลงที่บ้าน ท่านก็เอาบาตรนั่นแหละลงมาที่บ้านเศรษฐีก็ใส่บาตร พอใส่บาตรเสร็จท่านก็เดินด้วยเท้าเปล่าๆเนี่ยกลับไปที่วัด ไปที่เวฬุวัน ปรากฏว่ามหาชนทั้งเมืองเนี่ยแห่กันมืดฟ้ามัวดินไปเลยพระพุทธเจ้านั่งอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครกราบ ไม่มีใครถามพระพุทธเจ้า พระสงฆ์หมู่ใหญ่นั่งอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครเอ่ยถึงไม่มีใครกราบ พระธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไม่มีใครถามถึงแต่ถามถึงท่านปินโทระภารทวาชะอยู่ตรงไหนอาสมท่านอยู่ตรงไหนกุฏิท่านอยู่ตรงไหนโกลาหลกันเข้าไป พระพุทธเจ้าได้เรียกพระอานนท์มาถามว่าอานนท์นั้นเสียงอะไรโกลาหลเหมือนชาวประมงแย่งปลาพระอานนท์ก็เลยเล่าให้ฟัง ในคืนนั้นพระพุทธเจ้าเรียกประชุม สอบถามว่าเป็นความจริงหรือไม่ท่านปิณโฑละก็รับเป็นความจริงเพราะอะไรเธอจึงทำเพื่อรักษาเกียรติคุณและศักดิ์ศรีของพุทธศาสนาประกาศให้เขารู้ว่าของจริงคืออันนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเอาบาตรไม้จันทร์ของเธอมาสิ พอเอามาถึงท่าน ทุบทิ้ง แตกละเอียด แล้วก็แจกให้พระทุกองค์เอาไปเป็นยาทาตาแดง แล้วก็บอกว่าการกระทำของเธอไม่สมควรเลย เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งไม่เหมาะไม่สมไม่ควร ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์อันยาวนานเป็นประโยชน์เฉพาะหน้าเดี๋ยวนี้ การกระทำของเธอนั้นเหมือนมาตุคามคือผู้หญิงเปิดของลับตนเองล่อเอาเงินบุรุษ บอกภาษาบ้านเฮาว่าคือจำบะ จากนี้ต่อไปเราประกาศห้ามผู้ใดแสดงฤทธิ์แสดงเดชอวดฤทธิ์อวดเดชให้คนทั้งหลายทั่วไปได้รู้ได้เห็นเพื่อ ลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอเพื่อฤทธิ์เดช เราปรับอาบัติ เพราะมันบดบังพระรัตนตรัยเห็นบ่เนี่ยพระพุทธเจ้านั่งเจนเทินอยู่กับบัง เพราะฉะนั้นทุกวันนี้สงฆ์ในอำเภอภูเขียวสงฆ์ในเมืองชัยภูมิ มีมากหลายพันองค์แต่ถ้าสักองค์หนึ่งลองมีฤทธิ์มีเดชแล้วก็ทำอันใดอันหนึ่งขึ้นมาให้คนทั้งหลายอัศจรรย์รู้ขึ้นเนี่ยท่านองค์นั้นจะบังสงฆ์หมดทั้งจังหวัดหรืออาจจะบังหมดทั้งภาคอีสาน และท่านผู้นั้นก็ไม่มีอายุยืนอยู่เป็นหมื่นปี ท่านก็จะต้องตายจากไปเพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงมีบทบัญญัติห้ามสิ่งเหล่านี้ความรู้ความสามารถของพระองค์หนึ่งจะผ่านไปสู่ชุมชนจะต้องผ่านสถาบันสงฆ์ เป็นการ transfer rate คือผ่านเลยจากสงฆ์ไปให้ความรู้ความสามารถเหล่านั้นตกมาเป็นสมบัติของสงฆ์ เมื่อเป็นอย่างนี้ศาสนาของเราจะยืดยาวต่อไป ในประเทศอินเดียอยู่ในลักษณะเช่นนี้แตกกันเป็นก๊กเป็นเหล่าอาจารย์ข่อยอาจารย์เจ้าองค์นั่นองค์นี่สายนั่นสายนี่ศาสนาอื่นก็จ้องโจมตีเข้าสามัคคีกันไม่ได้มีเรื่องเล็กๆน้อยๆ พวกหนังสือพิมพ์พวกอะไรก็ตีเข้าในที่สุดก็เสร็จเลยภาพลบเกิดขึ้นศรัทธานุ่นก็ปลิวกระจุย เดี๋ยวนี้มีคนมาปรารภกับอาตมาแม่จะไปทำบุญทางภาคกลางบอกว่าแม่เอ้ยลูกสาวลูกชายเตือนอย่าไปทำบุญเลยพระทุกวันนี้หาดีๆไม่ได้ดอก เห็นไหมมันเป็นเสียงสะท้อนออกมาจากสื่อสารมวลชน เพราะเหตุนั้นบัดนี้ถ้าท่านรักชาติรักศาสนาท่านจะต้องรักพระมหากษัตริย์ถ้าท่านรัก พระมหากษัตริย์รักชาติท่านจะต้องรักพุทธศาสนาทำอย่างไรหนังสามเกี้ยวสิบไกลจากเสือกข่าวทำอย่างไรรัฐธรรมนูญนี้จะรองรับพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติทำอย่างไรการศึกษาของชาติจะเน้นมาที่คุณค่าทางพุทธศาสนาเดี๋ยวนี้ในบริษัทการค้าใหญ่ๆในอเมริกาต้องจ้าง ที่ปรึกษาฝ่ายจริยธรรมแล้วผู้ใดมีศีลมีธรรมเก่งภาษาอังกฤษหน่อยหนึ่งเนี่ยหางานทำง่ายที่สุดในสหรัฐอเมริกาบริษัท business ใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เขามีวิชาสอนในโรงเรียนเลย Cultural Business ธุรกิจ จริยธรรมวัฒนธรรมทางธุรกิจจะต้องมีศีลธรรมอย่างไรมีการสอนกันแล้วเพราะนั้นพุทธศาสนานี้คงจะต้องยังไปได้อีกไกลในประเทศที่เจริญที่มีเหตุมีผลถ้าพวกเรายังอยู่ในสภาพนี้ย่ำกันอยู่ในสภาพนี้อาตมาว่าไม่นานนะพุทธศาสนาอาจจะอัสดงไปจากประเทศไทยเสียงส่วนมากเป็นเสียงสวรรค์นั้นเป็นเสียงที่น่ากลัวถ้ามันพลิกเป็นเสียงนรกถ้าการซื้อเสียงขายสิทธิ์ปลอดภัยจากการ กระทบกระเทือนในการปฏิวัติยึดคืนอาตมาคิดว่า วันหนึ่งชาวพุทธจะมีกำลังอัตราน้อยที่สุดในรัฐสภาวันนั้นอะไรจะเกิดขึ้นกับความมั่นคงของพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์การกล่าวธรรมิกถาวันนี้เกณฑ์เวลามายี่สิบเอ็ดนาทีเพราะขณะนี้บ่ายสามโมง ยี่สิบเอ็ดนาทีส่วนภาคการปฏิบัตินั้น ก็คงจะต้องฝากท่านที่อยู่ข้างหลังตอนมาเห็นท่านบรรยายเรื่องอานาปานสติเรื่อง การดูลมหายใจได้ดีอยู่พอสมควรท่านจงตั้งอกตั้งใจฟังและนำสู่การประพฤติปฏิบัติอานาปานสตินั้นเป็นสมาธิภาวนาระดับ super standard มาตรฐานที่ตายตัวเหมาะแก่นักบวชเหมาะแก่ชาวบ้านเหมาะแก่คนเฒ่าคนหนุ่มเหมาะแก่แม้แต่คนจะตายปังงาบปังงาบผู้ใดเจริญอานาปานสติมีสติอยู่ทุกลมหายใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะรู้จักเวลาตายของตนเองเพราะเวลาตายก็คือเวลาสิ้นลมหายใจเราจะรู้ว่าเวลาลมหายใจจะขาดตรงไหนอานาปานสติส่งไปจนถึง ชีวิตปริยันติกังเวทนังเวทยะมีติปชานติเสวยเวทนาเป็นที่สุดแห่งชีวิตเธอจะทราบชัด ว่าเวทนานี้เป็นที่สุดแห่งชีวิตถ้ามีสติอยู่ทุกลมหายใจตลอดเวลานอน เบิ่งในเด้อ เบิ่งยามมันหลับมันหลับขาเข่าหรือมันหลับขาออก ถ้าเบิ่งบ่เห็นนั่งเบิ่ง บัดมันสิหลับยามนั่งค่ะมันหลับขาออกมันลงจังสี่ดอก บัดมันหลับขาเข่ามันขึ้นจังสี่ดอก ถ้าเราเห็นหลับกับตื่นหลุดออกจากกันบ่อยๆจะเคยชินกับความตายบัดกูตายก็สิเป็นจังซีกูสิเบิ่งคักคักเบิ่งกูตายคือเบิ่งผู้อื่นตายนี่คือตะเกียงมอดนี่สิตายเซฟเซฟ มาถึงตรงนี้อานาปานสติจะส่งอานิสงส์ให้ท่านผู้ใดเจริญประจำจะเป็นพระอรหันต์ในชีวิตนี้หมดกิเลสอย่างแห้งแล้งก็ได้ถ้ามิฉะนั้นจะบรรลุธรรมหมดสิ้นกิเลสในขณะที่ตายพอดี ชีวิตสมสีสีหรือมิฉะนั้นถ้าหากมีสติอยู่ตายในขณะนี้ยังมีกิเลสก็จะเบาบางท่านจะ เป็นอนาคามีห้าประเภทห้ากับสองรวมกันเป็นเจ็ดจึงเรียกว่าอานิสงส์แห่งอานาปานสติมีถึงเจ็ดอัน อันที่ดีที่สุดก็คือตายแสบๆบรรลุธรรมในขณะตายก็ได้การกล่าวธรรมิกถาสมควรแก่เวลาขอยุติลงจะต้องเดินทางต่อไปที่นครสวรรค์ถ้าหากไม่มีเหตุขัดข้องที่จะต้องให้กลับโดยฉับพลันจึงขอยุติลงรัตนตยานุภาเวนะอนุภาพแห่งพระรัตนตรัยรัตนตยาเตสสา เดชแห่งพระรัตนตรัยกตปุญญานุภาเวนะอนุภาพแห่งบุญญาบารมีคุณงามความดีที่เราทั้งหลายได้สั่งสมได้อบรมได้กระทำในอดีตจนถึงปัจจุบันที่ทำในบัดนี้และจะทำต่อไป ขอจงเป็นภาระวะปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่งมอบถวายเป็นราชการะแด่ดวงพระวิญญาณของสมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวงสิงสถิตณปารภพใดๆโปรดได้ชื่นชมยินดีอนุโมทนากุศลจิตเจตนาของพระสงฆ์ในกรไพร่ฟ้าอาณาประชาราชาวอำเภอภูเขียวได้กระทำส่วนที่เป็นทานนามัยศีลนามัยภาวนามัย ขอดวงพระวิญญาณของสมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวงจงสถิตสถาพร ในทิพวิมานเต็มไปด้วยความสุขตลอดกาลหรือหากว่าดวงวิญญาณนั้น เบาบางซึ่งอาสวะกิเลสแล้วขอจงไปปรินิพพายีในเบื้องหน้าส่วนบุญกุศลนั้นจงย้อนคืนมาสู่เราทั้งหลายผู้ยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารที่ได้กระทำในวันนี้จงได้เป็นส่วนแห่งธรรมภาคี เป็นส่วนแห่งบุคคลผู้มีส่วนได้รู้ได้เห็นได้ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมอันจะนำตนเองออกเสียจากกองทุกข์ในวัฏสงสารด้วยอานุภาพแห่งบุญญสมภารสัมภารธรรมที่กระทำนี้ตามกำลังแห่งบุญญาบารมีสติปัญญาของตนๆโดยทั่วกันในชาตินี้และปรภพต่อไปเบื้องหน้าทุกท่านทุกคนเทอญ